โอ้ คูโบต้าน้อยเกือบจมครับ จะรอดไหมเอ่ยครับผมกับภารกิจนี้ครับ เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับผม พบกันอีก เป็นคลิปที่2ครับ ตอนนี้ก็ สลิงมาแล้วครับผม ไม้ที่ตัดเป็นท่อนก็มาแล้ว แต่ว่าพื้นที่นี่น่วมมากครับ สภาพดินตอนนี้ รถขุดเล็กนี่ แทบจะวิ่งไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ดินน่วมมากครับ ตัดต้นยูคาอย่างยาวเลยครับ เอามาปู เป็นพื้นระนาดให้รถแมคโครขึ้นมาครับผม อันนี้ก็ลุ้นกันครับผมเพราะว่าดินแถวนี้นี่สภาพนี่แย่มากครับ กลายเป็นดินทรายกะทิเลยครับผมน่วมไปหมดแล้ว ก็ลากแมคโครขึ้นก่อนครับผม รถเกี่ยวก็เอาขึ้นทีหลังครับ ไทยเสียงยนต์ครับผม เอียงข้างเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาสลิงมาแล้วครับผม เดี๋ยวลากมาดูครับผมว่าจะ ยาวพอที่จะถึงรถแมคโครได้หรือเปล่านะครับ